ทาเก้น
ที่นี่คืออยุธยา
เดี๋ยวค่ะยายอย่าพูดอะไรขอเวลาแป๊บ
มากันแล้วเหรอลูก
เมื่อวงแขนต้องดู glow ใส ใหม่เรโซนาวิตามินไบรท์ซูเปอร์วิตเซรั่ม C บี สาม และ E boost วงแขนดู glow ใส สดชื่นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแบบ non-stop
ดีเลย
ดีดีค่ะไปอีกรอบ มั่นใจวงแขนดู glow ใส ใหม่เรโซนาวิตามินไบรท์
เป็นผู้หญิงต้องคิดบวก ยิ่งบวก ยิ่ง boost ใช้เซ็ตจุฬาเฮิร์บ บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา บวกเพื่อช่วยลดเลือนริ้วรอย บวกเพื่อให้ฝ้าแดดดูจางลง บวกเพื่อ boost หน้าดูใสใน เจ็ด วัน ยิ่งบวก ยิ่ง boost ยิ่งดูดี จากจุฬาเฮิร์บ
นี่คือกะทิเรียวไทยที่ให้รสชาติอาหารเรียวจริง ขาวข้น หอม มัน อร่อยเรียวๆแบบนี้ต้องกะทิเรียวไทยและใหม่สายหวานต้องลอง
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทายาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกันยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ปิดแผลเพื่อความแนบแน่น ปิดแผลติดทน ปิดแผลเพื่อการปกป้อง ผ่านการฆ่าเชื้อติดแน่นแนบผิวเป็นแผลเมื่อไหร่ใช้พลาสเตอร์ปิดแผลไทเกอร์พลัส
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็ค หอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
นี่คือชบา น้ำผลไม้ที่อยากให้คุณมา มาแอบแซบ แอบแซบ แอบแซบกับชบา น้ำผลไม้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ้มเธอดุจนางสวรรค์ยิ้มแย้มเห็นฟันสดใสเรื่องรา
เพราะคุณค่าสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลไง
ยาสีฟันที่เราใช้กัน
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก เอส ยี่สิบหก Go Pro ยู เอช ที กล่องทองสฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
โอ๊ยจุดดำทั้งเข้มทั้งใหญ่ทั้งเยอะ
ลองกานิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น สามสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้มขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน สาม วัน
แบบซองแค่ สามสิบเก้า บาท
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูดช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านขวด
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปีเรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปีจะเต็ม แบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่องจากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
ผมว่าผมเนี่ยตึงถึงสุดเดือนแล้วทนไม่ไหวเงินทั้งเดือนหมดแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงผมเนี่ยตึงตึง ตึงตึง
เรื่องเงินตึงไม่ไหวยืมไลน์ง่ายกว่าอนุมัติไวเบิกเงินได้ทันทีไม่ตึงไม่ตึง
อะไร บี เค
แม่ท้าดวลความอร่อย แม็กกี้ฝาเขียวเข้มเข้าเนื้อ จานหมักก็เด็ด จานเผ็ดก็จัดจ้าน หรือฝาเหลืองผักกลมกล่อม หอมอร่อยลงตัว
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม
ต้องลอง
ดาวนี่สำหรับตากในร่ม ตากผ้าในห้องปิดขนาดเนี้ยเตยจะได้กลิ่นเหม็นอับไหม
เหมือนกลิ่นแดดเลยอ่ะ นี่กลิ่นดอกอะไรอ่ะ
ไปดมใกล้ๆ เซอร์ไพรส์ดาวนี่ ทู in วัน ช่วยขจัดกลิ่นอับหอมเหมือนตากแดด
สดชื่น
ดาวนี่
เฮ้ยหน้าโทรมมาก
โหหน้า glow ไม่ไหว
โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้าให้ดูมีชีวิตชีวาผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
จะเตรียม present หรือจะเลือกพัก ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเองและเสริมด้วย Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี พร้อมสารอาหารที่หลากหลายที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based โปรตีนจากพืชอร่อยต้องลอง
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัวดำแบบ Super Rich Espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
เรื่องลงทุนก็ต้องตาม ลงทุนกับลงทุนจะดูแลอันไหนก่อนดีวะเนี่ย
ไม่ต้องเลือกเพราะรวมมาให้ครบแล้วกับ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link คุ้มที่ หนึ่ง ให้เงินคืนค่าการประกันภัย สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มที่ สอง ให้เงินคืนค่าการประกันภัยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มที่ สาม ให้เงินคืนค่าการประกันภัยตามสถานะ เอ ไอ เอ Vitality สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่คือ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link ประกันที่ให้คุณสนุกกับทุกคอนเทนต์ของชีวิต รออะไรครับ ติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ ได้เลย
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้า เราเกิดเป็นคู่กัน
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ชิคเก้นมินิคอนด็อกและชิคเก้นชิสึบอลจากซันเวลเล่